ใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับผมก็ขอฝากท่านผู้ชมหน่อยนะครับก็คืออย่าลืมไปกดไลค์ที่เพจ Facebook ผมแล้วก็อย่าลืมไปติดตาม TikTok ผมด้วยแล้วก็ผมมีหลายช่องทางมากนะทั้งโซเชียลต่างๆก็ลืมไปฝากกดติดตามผมด้วยนะครับก็ขอรับชมครับผม
You think that I need you, but I say that I need your, need your arms around me, 'cause I'm all alone. So take me away. Don't need to feel this pain no more. So take me away. So take me away.
Past twenty years.
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose, and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ha!
โอเค ฮ่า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 ทุกคนก็น่าจะรู้นะครับว่าผมคือใครนั่นเองนะครับ ซึ่งก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะพบกับผมกันอีกแล้วนะครับ ก็อยู่วันนี้อยู่กับโปรเจกต์ Minecraft เอ บี บี นะครับ กับ mission ที่ แปดสิบเก้า นะครับ ก็วันนี้อีกอีกไม่กี่โปรเจกต์อะคือผมบอกตามตรงนะ ก็ใกล้จะถึงประมาณ เก้าสิบ โปรเจกต์เลยนะครับ กับการล่าครั้งนี้นะครับ เป็นการล่า Minecraft ที่โคตรยาวไกลมากๆนะครับ ผมบอกตามตรงเป็นอะไรที่ยาวไกลมากๆเลยอ่ะคือแบบผมเดินทางมาไกลแล้วอ่ะ นะคือผมล่าโตไปหลายตัวมากนะครับ อืมไม่ต้องแปลกใจหรอกก็วันนี้ผมจะมาล่าในฉลองวัน Halloween เองนะครับซึ่งวัน Halloween ปีเนี้ยผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขและก็ขอให้ทุกคนที่เคยหยุดเรียนอ่ะในวันตุลาคมเนี้ยขอให้คุณโชคดีเนาะอืมขอให้แบบมีความสุขไปเที่ยวสังสรรค์กับเพื่อนก็เรื่องของคุณไปนะครับ ก็วันเนี้ย เราก็อยู่กับนายเอ็ดเวิร์ดนะครับซึ่งนายเอ็ดเวิร์ดเราไม่ได้มาแค่คนเดียวนะครับเรายังมี แขกคู่คู่แขกในตำนานของเรานะครับก็คือเป็นเพื่อนซีของน่ะนายไมเคิลเอ้ยมาแนะนำตัวหน่อยดิไอ้นายฉลงไปไหนของมันวะ ไอ้นายฉลงมึงอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โหนายฉลงเอ้ย ท่านเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมกำลังขี้อยู่อ้าวมึงกำลังขี้อยู่ใช่ไหมไอ้นายฉลงเออกำลังขี้อยู่โอ้โหมึงขี้อะไรตอนนี้ไอ้นายฉลง มึงขี้เสร็จยังเนี่ย เสร็จแล้วครับท่านเออ มันไปไหนของมันไว้นายฉลงมันอยู่ไหนอ๋อเนี่ยผมมาแล้วครับอ๋อพอดีมึงไปเข้าห้องน้ำมาใช่ไหมเนี่ยใช่ครับ โอเคนะซึ่งวันเนี้ยผมบอกตามตรงนะว่าผมจะกลับมาล่าตัวหนึ่งนะซึ่งคนก็น่าจะรู้นะว่าไอตัวที่เราจะไปล่าเนี่ยมันคือตัวอะไรนะใช่ไหมนายฉลงแล้วไอตัวที่เราจะไปล่ามันคือตัวอะไรกันแน่ล่ะอ๋อไอตัวที่เราจะไปล่าเนี่ยมันก็คือพี่โตซีลฟูพี่โตที่กลายเป็นมีโด่งดังในตำนานไงครับท่านเอ้าเดี๋ยวนะหน่วย เอ บี บี ทุกคนเราก็เคยไปล่าพี่โตแล้วไม่ใช่หรอพี่โตเนี่ยเคยเป็นเกย์ในตำนานเลยนะโอ้โหเห็นแล้วโคตรเจี๊ยบจากเลยอ่ะโอ้โหเห็นแล้วพี่โตนี่เป็น เป็น เป็นดาราหนังเลยนะ <laughs> พี่โตนี่เป็นมีระดับตำนานเลยนะโอ้โหฉันไม่อยากจะเชื่อจริงๆนะว่าพี่โตมันจะกลับมาแล้วโอ้ไม่น่าเชื่อไม่นายฉลงนายแต่งเรื่องหรือเปล่าเนี่ยไม่เห็นจะจริงเลยมันเรื่องจริงครับท่านเมื่อก่อนหน่วย เอ บี ของเราเราล่ามไปแล้วแต่ตอนนี้มันกลับมาในช่วงวันฮาโลวีนได้ข่าวว่ามันได้มันได้ทำการตุ๋ยคนในที่สนามบินไปเยอะมากนะครับท่านโปรดระวังตัวด้วยเพราะว่าไอ้ผีโตคนเนี้ยมันไม่ธรรมดาเพราะมันตุ๋ยคนที่ขวางหน้าเองมันตุ๋ยแค่ผู้ชายนะมันอาจจะไม่ตุ๋ยผู้หญิงหรอกครับท่านอ๋อเหรอใช่ครับมันตุ๋ยแค่ผู้ชายอย่างเดียวโอ้โหมึงจะเอาเกย์เฮียพี่โตมันกลับมาแล้วเหรอครับเนี่ย แบบนี้ต้องเป็นหน้าที่ของนายเอ็ดเวิร์ดแล้วก็นายชูหลงนะที่เราต้องไปล่ามันนะก็คือมีคนถามว่าแล้วไอ้โปรเจกต์ที่พี่เคยล่าพี่โตอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นรูปภาพไปดูนะปกอันนี้น่าเป็นโปรเจกต์เก่าแล้วนะครับ ผมขึ้นให้ดูเลยเนาะเพราะว่าผมไม่อยากเปิดหน้า YouTube ให้มันเสียเวลาหรอกเนาะเดี๋ยวก็ต้องรอให้เกมมันโหลดใหม่อีกเออเดี๋ยวแม่งก็เด้งอีกอ่ะเออนั่นแหละครับก็คือเมื่อก่อนผมเคยล่าพี่โตน่าจะนานแล้วตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบสามแล้วมั้งเออแต่ตอนนี้ผมกลับมาล่าอีกครั้งแล้วเนาะเพราะพี่โตมันเป็นอะไรที่ฮาจริงอ่ะไอคลิปนั้นอ่ะ ไอ้เหี้ยตายจ้าตัวเองฉันไม่อยากโดนเกย์อ่ะโอ้โห ถ้าเราล่าสัตว์ประหลาดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปโรงแรมบ้านลูดไหมครับนายฉลงโอ้โหมันใช่เวลามาบ้านลูดเลยตอนนี้ว่าไอ้นายเวิร์ดนายเวิร์ดมึงก็ไม่ต่างจากกูเลยนี่กูก็เป็นเกย์เหมือนกันมึงคิดว่ามึงเป็นเกย์หรือเปล่าเนี่ยไอ้นายเวิร์ด โอ้ยกูก็แค่เล่นมุกขำๆเฉยๆมึงคิดว่าจะเป็นเกย์เหรอนะเนี่ยโอ้โห กูไม่ได้เป็นเกย์ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับเพราะว่าผมเกย์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ต่างหากล่ะครับโอเคมานายฉลงฉันได้ข่าวว่ามันน่าจะมีพี่โตอยู่แถวนี้ใช่ไหมมันมาในช่วงวัน Halloween เองนะครับ ซึ่งพี่โตนี่เป็นมีโด่งดังเลยนะ ในปัจจุบันนี้มันยังมีคนแบบเอาพี่โตมาล้อเลียนกันอยู่หรือเปล่าครับเป็นกลายเป็นมีมันก็ยังมีอยู่นะครับอืมในโลกโซเชียลมันก็ยังมีอยู่ในปัจจุบันเนาะ ป้าเดี๋ยววันนี้พี่โตกลับมาแล้วนะครับในช่วงวัน Halloween นะครับโอ้โหเห็นแล้วโคตรสะพรึงกลัวเลยนะครับพี่โตคุตนนี้นะครับซึ่งเราหลังที่เราเคยไปล่า Big Project มาแล้วก็คือล่าเจสันมาใช่ไหมใช่ครับเจสันรอบนั้นแม่งอึดมากนะแต่นายเอ็ดเวิร์ดไม่ได้ไปล่าด้วยเนาะแต่เรามากับนายฉลงนะครับ โอเคมานายฉลงตามฉันมา เพราะว่าพี่โตเนี่ยมันกลับมาอีกแล้วมันได้ทำการไปสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านอีกแบบนี้เราก็รับไม่ได้อะนะเออเพราะว่าพี่โตเนี่ยมึงไปเล่นหนังเกย์มาแล้วเปล่าเนี่ยแม่งแบบเห็นเล่นหนังเกย์ปุ๊บมันก็ไปไล่ตุ๋ยคนอื่นปั๊บเลยนะครับโอ้โหโปรดระวังตัวผีตัวนี้นะผีตัวนี้จะตุ๋ยคุณทุกรอบครับไอ้เหี้ยผีเกย์ในตำนาน โอเคนายฉลงตามฉันมานั่นแหละนายฉลงแม่ง teleport มาเลยว่ะโอ้โห มึงยิ่งกว่าผีอีกเนี่ยผีแม่ง teleport ได้แต่นายฉลงแม่ง teleport ได้เฉยเลยโอเคครับมาตามฉันมานายฉลง เอานายฉลง เอาเอา โอ้โห มึงเล่นอะไรของมึงเนี่ยไอ้นายฉลง มันไม่ตลกนะ ช่วงนี้ก็เป็นยามค่ำคืนอันสดใสสดใสงามๆนะเป็นวัน ที่แบบพระอาทิตย์ตกฟ้าเลยทีเดียวนะเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นวัน Halloween ไงก็ทุกคนเนี่ยก็ต้องแบบไปการขอขนม trick or treat กันนะครับ โอเคเนาะแต่ เอ บี บี เราก็ต้องแบบไปหาขนมแน่นอนนะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปล่าขนมแน่นอน นะครับแต่วันนี้เรามาล่าพี่โตกันก่อนเลยกันนะครับได้ข่าวว่าพี่โตอยู่ที่สนามบินใช่ไหมอุ้ยเดี๋ยวนะตรงนั้นมีชาวเมืองอยู่ตรงนั้นด้วย เอ๊ะว่าไงชาวเมืองฉันหน่วย เอ บี บี เองนะอ๋อสวัสดีครับคุณนายเอ็ดเวิร์ดโอ้โหผมไม่ได้เจอท่านมานานเลยเนี่ยเออก็อยู่แล้วไงเพราะเรามีหลายหน่วยมากที่เราจะไปล่าสัตว์ประหลาดเนี่ยโอ้ขอให้นายอยู่ในบ้านปลอดภัยนะโอเคไหมโอเคครับคุณนายเอ็ดเวิร์ดโอเค นะขอให้โชคดีก็แล้วกันนะประชาชนมาไปเดินอะไรไปเดินเพียงผ้าตรงนั้นเดี๋ยวขอลดลดก่อนแล้วกัน โอ้โหตรงนั้นแม่งหมาเถื่อนชิบหายแม่งกัดกันนะไม่ต้องสนใจแม่งหรอกหมาก็เป็นอย่างนั้นแหละบ้านนอกกูอะตจวมันก็เป็นอย่างนั้นแหละครับท่านผู้ชมอืมมันเป็นเรื่องปกติของหมาที่มันจะเป็นเจ้าถิ่นกันอะไรนะไปสนใจครับมันก็ไม่ต่างจากคนเราเนาะที่แบบไปเป็นเจ้าถิ่นกันก็ไม่ต่างเลยเนาะหมาก็เช่นกันครับเออ คนก็ไม่ต่างกับหมาหรอกครับอืม นะครับก็คือแบบเป็นหวงถิ่นกันอะไรนะเออนั่นแหละครับไม่ต้องไปสนใจอะมันก็เป็นแค่หมากัดเฉยๆเนาะ อืมมันก็ไม่ได้กัดเราซะหน่อยนะครับนั่นแหละครับ หมาก็อยู่ส่วนหมาคนก็อยู่ส่วนคนครับไม่ใช่ว่า จะไปทะเลาะกับหมาไม่ได้นะเพื่อโอเคครับเฮ้ยนี่ไงท่านผู้ชมเราเจอมาแล้วครับนี่ครับผีเกย์ในตำนาน นี่มันพี่โตซิลิฟูนี่ว่าเฮ้ยว่าไงเอบีบีฉันไม่ได้เจอแกมาหลายปีเลยแต่รอบนี้ฉันกลับมาอีกแล้วนะไอ้นายเอ็ดเวิร์ดแล้วก็นายฉลงรายต่อไปจะเป็นแกอย่างแน่นอนโอ้โหคิดว่าคนอย่างกูกูจะกลัวมึงเหรอครับพี่โตมากูเปิดก่อนได้เปรียบครับพี่โตนี่ไงเปิดก่อนได้เปรียบครับพี่โตกูไม่มีทางให้มึงมาตุ๋ยกูไปรอบที่รอบที่แล้วหรอกครับไม่รู้นะครับว่าหน่วยที่เราเคยไปล่าไปเป็นใครกันแน่นะเออแม่งพี่โตกลับมาแล้วนะโอ้โหมึงเปิดกูแบบนี้กูก็เอาหน่อยซะหน่อยแล้วกันมาดิพี่โต มาดิพี่โตโอ้โหเฮียพี่โตโอ้โห แม่งถือแท่งอะไรวะเนี่ยแม่งแท่งดิวโดวะเนี่ยเออเอออย่ามาเสือไอ้นายฉลงฉันจะไปตุ๋ยนายเอ็ดเวิร์ดเฮ้ยไม่มีทางหรอกไอ้พี่โตคิดว่าจะมาตุ๋ยไอ้เพื่อนซีของฉันเหรอไอ้พี่โตเกย์หือในตำนานนั่นแหละจัดการมันเออมาดิพี่โตได้ข่าวว่ามึงเป็นเกย์ในตำนานที่ไล่ตุ๋ยคนอื่นไปทั่วเนี่ยไอ้เฮียพี่โตเดี๋ยวแกสักวันหนึ่งเดี๋ยวแกก็จะเป็นลายต่อไปทั้งสองคนแน่เดี๋ยวฉันจะตุ๋ยแกให้หมดเลยไม่มีทางหรอกไอ้พี่โตคิดว่าจะตุ๋ยพวกเราได้แล้วเหรอไม่มีทางหรอกถ้ามึงจะมาตุ๋ยจริงนะมึงข้ามศพกูไปก่อนดิเออมาดิเออก็เดี๋ยวกูจะฆ่ามึงไปให้ได้เลยนายฉลงแล้วก็นายเอ็ดเวิร์ดด้วยเออแล้วทำไมว่าพี่โต มารอบเนี้ยคือแบบมันกลับมาในช่วงวัน Halloween ด้วยนะพี่โตเนี่ยทำไมมันกากจังวะมาแล้วก็เจอปืนทอมมี่กันหน่อยทอมมี่แห่งสีทองในตำนานนั่นเองนะครับนี่โอเคจัดการมานายฉลงโอเคนายฉลงแม่งก็ทำดีอยู่นะเนี่ยพี่โตแม่งอย่างอืดอะท่านผู้ชมแม่งมีการแสดงเลือดด้วยนะ เอาดีเอาดีเอาดีพี่โต นั่นแหละจังหวะนี้แหละให้ปล่อยเป็นนายฉลงจัดการไปนะครับเดี๋ยวเรา จะเล่นปืนอะไรดีวะ มาพี่โตพี่โตอยู่ไหนวะ อ้าวพี่โตคิดว่าจะหนีผมผมเหรอครับพี่โตสงสัยพี่พี่โตกลัวผมนะดิไม่มีทางกลัวแกหรอกฉันจะตุยแกให้ได้เลยแล้วทำไมวะพี่โตไม่มีทางตุยผมเป็นรอบที่สองหรอกพี่โตนี่ไง เอา grenade launcher ไปแดกมันคือปืน grenade นี่ไง grenade launcher นี่ไง โดนไปซะพี่โตนี่ไงพี่โต พี่โตซีริฟูเกย์หือในตำนานในช่วงวัน Halloween นั่นเองนะพี่แกโผล่มาแล้วนะครับซึ่งพี่แกจะกลับมาล้างแค้นเอบีบีนั่นเองโอ้โหดู ดูหน้าตาแกไอ้แค่ใส่กางเกงในแค่ตัวเดียวกูนี่อย่างฮาเลยพี่โต <laughs> พี่โตแม่งอย่างเกย์หือแล้วชมดูดิเอี้ย <laughs> ฉันได้ข่าวว่าแกเป็นเกย์ใช่ไหมนายเอ็ดเวิร์ดฉันไม่ได้เป็นเกย์ซะหน่อยเฮ้ยอย่ามาโกหกดีกว่าฉันรู้นิสัยแกอยู่แล้วนะแกยังเล่นมุกเกย์เลยเออแล้วทำไมวะพี่โตเกย์ก็เรื่องของกูดิอย่างน้อยกูยังดีกว่ามึงอะที่ไปตุ๋ยชาวบ้านคนไปทั่วต้องเป็นหน้าที่ของ เอ บี บี ต้องไปป่าคนอย่างมึงไงนี่ไงนั่นแหละนายฉลงจัดการมันอืมนั่นแหละมาระหว่างสองลุมหนึ่งใครจะชนะครับระหว่างพี่โตกับนายฉลงกับนายเอ็ดเวิร์ดเนี่ยแม่งลุมหมาหมู่แล้วพี่โตเนี่ยมา แล้วก็เจอนี่หน่อยไหมกูมีกระสุนอีกเยอะมากนะที่ผมจะไปเล่นกับมันเนี่ยมาดิพี่โต <laughs> ตุ๋ยผมไม่ตายหรอกครับพี่โตต่อยท่านจะตุ๋ยฉันยังไงอ่ะผมก็ไม่มีวันตายแล้วครับท่านโถพี่โตเอาปืนยูซี่สีทองผมไปแดกหน่อยไหมเป็นไงล่ะพี่โตไม่มีทางตอบโต้ผมดิ <laughs> เป็นไงล่ะนายฉลงนั่นแหละนายฉลงถอยมาก่อนดิกูจะจัดการมันนั่นแหละเอาปืนยูซี่กูไปแดกหน่อยไหมพี่โตเนี่ยโดนไม่กี่ทีมันก็จะตายแล้วนะอีกนิดเดียวครับเลือดแม่งน่าจะเยอะนะผมว่ามันอาจจะไม่อึดเท่ากับเจสันนะเจสันนี่น่าจะอึดกว่านะเพราะมันเป็นผีไงมันเป็นผีจากฆาตกรไงมันก็เลยโผล่มาในช่วงวัน Halloween แต่พี่โตนี่ผมว่ามันไม่เกี่ยวกับวันผีผีนะครับก็มันไม่ใช่ big project นั่นเองนะครับอืมถ้าเป็น big project จริงพวกเราน่าจะมาหลายคนนะครับแต่อันนี้แม่งเรามาแค่สองดูโอเนาะก็คือนายชูโรกับนายเอ็ดเวิร์ดนั่นเองนะครับถงไว้นะแกบังอาจนะแกทำฉันเจ็บแสบมากนายเอ็ดเวิร์ดมึงตาย <laughs> ไม่มีทางหรอกพี่โตรอบก่อนน่ะมึงเคยตุ๋ยคนอื่นมาเยอะแล้วแต่ต้องเป็นหน้าที่ของมึงเดี๋ยวกูจะตุ๋ยพี่โตคือซะบ้างเนี่ยที่มาตุ๋ยกับคนอื่นเนี่ยโอ้โหพี่โตรอบนี้น่าจะกลับมาล้างแค้น เอ บี บี นะคือเมื่อก่อนมึงตายแล้วไม่ใช่หรอทำไมมันกลับมาอีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหพี่โตมาดิพี่โตเออมาดิพี่โต ได้ข่าวว่าพี่โตเกย์หืนเนาะต้องเจอ เอ บี บี สักวันหนึ่งถึงมันจะได้รู้สึกนะเป็นไงล่ะ พี่โตหาเรื่องผิดคนแล้วพวกเรามีอิทธิพลมีอิทธิพลมากนะในวงการ เอ็ม ไอ บี เนี่ยมึงไม่รู้จักสินะว่าพวกเราโหดแค่ไหนฉันไม่รู้จักนายหรอกว่านายจะใหญ่มาแค่ไหนฉันไม่กลัวหรอกเออไม่กลัวกูก็ชอบดิ มาพี่โตมึงเจอทอมมี่กันสีทองหน่อยไหมเป็นไงล่ะมึง สาดไปแดกครับพี่โต โถ่เว้ยต่อให้พี่โต มีอิทธิพลแค่ไหนอ่ะ ถึงแม้พี่โตจะไม่เกรงกลัว เอ บี บี ก็ตามแต่กูก็ชอบที่มึงกล้าหาญมากนะกูชื่นชมกับความกล้าหาญของมึงนะพี่โตแต่รอบนี้แม่งน่าจะโอ้โห รอบนี้มันก็อึดอยู่นะแต่ผมว่าอีกนิดเดียวแม่งก็จะคุยกับรางมะม่วงแล้วนะพี่โตมาแล้วก็เจอ เอ็ม สองศูนย์สอง ผมหน่อยนี่ไงปืน launcher นี่ไง launcher ไปแดกนี่ไง ยิงไปดิครับเป็นไงล่ะเจอ เอ็ม สอง launcher ผมหน่อย แล้วก็เจอปืนนี้หน่อยไหมนี่ก็คือปืน ray gun นั่นเองนะครับมาพี่โตเอ้าคือถ้ากูเว้นระยะห่างพี่โตจะไม่โจมตีเราเฉยเลยอะไรของมึงวะเนี่ย พี่โตเฮ้ยพี่โต นิ่งอะไรครับพี่นี่ไงยิ่งนิ่งทำไมครับพี่ นิ่งทำไมครับพี่โตพี่โตมึงอย่าลืมไปใส่เสื้อให้เรียบร้อยด้วยใส่กางเกงด้วยนะไม่ใช่ว่าใส่กางเกงในแค่ตัวเดียวเลยของมึงเนี่ยพี่โตเดี๋ยวคลิปมันก็ติดเหลืองหรอก ไม่คงไม่ติดอะไรหรอกเออมึงก็พูดไปเรื่อยนะพี่โตเอา P เอา P เอ็ม พี สี่สิบกูไปแดก เป็นไงแล้วก็เจอ shotgun แฟดหน่อยไหม shotgun แฟด เอาอีแค่ลืม reload กระสุนอีเปนเอ้ยเออมึงเจอ shotgun แฟดหน่อยไหมไอ้พี่โตนี่ไง shotgun แฟดครับ มันคือ shotgun แฟดนั่นเองนะครับนี่ไงยิงแบบเป็นคู่นั่นเองนะครับ ยิงแบบเป็นสองอันนั่นเองนะครับนี่ตายซะมึงพี่โตแม่งก็จะตายแล้วรอบนี้แม่งกลับมาในช่วงวัน Halloween แม่งโดนนายฉลงลุมกับนายเอ็ดเวิร์ดลุมไม่กี่ทีแม่งก็จะตายแล้วพี่โต กูขอเล่นกับมันสักหน่อยก็แล้วกันเนาะมันก็มันจะตายแล้วเนาะเออนายฉลงแม่งตีไม่กี่ทีแม่งก็จะตายแล้วนายไอ ไอพี่โตเนี่ยพี่โตเกคือและมีกล้าเป็นมัดๆนะครับไอ้เหี้ยเห็นแล้ว โอ้โหกูนี่จะพามึงมาตุ๋ยเป็นคนแรกเลยนะ มึงตั้งหากละที่ต้องโดนฉันตุ๋ยมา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 ให้ฉันตุ๋ยซะดีๆเถอะโอ้ยพวกนายจะมาล่าฉันอย่างหรอกให้ให้มันรู้แล้วว่าว่าฉันคือใครฉันคือพี่โตไงล่ะแกไม่เกรงกลัวฉันเลยเหรอวะเนี่ยกูไม่เกรงกลัวหรอกครับเพราะเราเป็น เอ บี บี ต้องทำตามหน้าที่ไงหน่วยงานที่บอส เอ บี สั่งมาไงล่ะโห อย่างนั้นอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวฉันจะไปตุ๋ยไอ้บอส เอ บี ของแกสักหน่อยวะโอ้โหคิดว่ามึงจะตุ๋ยบอส เอ บี เหรอไม่มีทางหรอกบอส เอ บี แกมีไหวพริบจะตายแกคิดว่าจะตุ๋ย บอส เอ บี ของฉันได้เหรอไม่มีทางซะหรอกโถบางอาจนะมึงบางอาจมาเล่นบอสถึงบางอาจมาตุ๋ยบอสกูเหรอกูรับไม่ได้กูรับไม่ได้ เออมึงรับไม่ได้แล้วสินะโถไอ้คิดว่าจะแน่ไอ้ ไอ้อยู่นายไมเคิลเออเดี๋ยวมึงจะได้รู้อาทิตย์อาทิเลตของกูนะว่ากูโหดแค่ไหนมึงจะได้รู้อาทิเลตของกูไอพี่โต มึงก็จะเดสมอลเล่แล้วยังจะเล่นมุกแบบ ยังจะมาเล่นมุกแบบเหยียบบอส เอ บี บี ของเราอีกเดี๋ยวมึงจะโดนกูสักวันหนึ่งพี่โตมึงเอา เอ เค สี่สิบเจ็ด กูไปแดกเป็นไงล่ะมึง แป๊บเดียวแม่งก็จะตายแล้วพี่โต โอ้โหไม่กี่ทีแม่งก็จะตายแล้วพี่โตเอ้ย มึงยอมแพ้ตอนนี้ก็น่าจะดีนะอืมแต่กูอะต้องทรมานมึงก่อนตายจะไปสนุกอะไรครับ นี่แล้วก็เจอ เอ็ม พี สี่สิบ กูหน่อย มันคือปืน ยู ซี่ สีทองนะครับนี่เอาไปแดกซะมึงพี่โตเอามึงยืนยิ่งทำไมพี่เอายืนนิ่งก็เสร็จกูดิเอาเจอดาบ Nether Sword ไปแดกเออมาดินั่นแหละนายฉลงแม่งตีกูแบบตีไม่เข้าเลยถ้ากูจะมาแบบดูโอจริงกูแบบมาคนเดียวดีกว่าไหมเนี่ยเออแม่งไม่น่าพานายฉลงมาเลยเออแต่อย่างน้อยอ่ะเราก็ปฏิบัติงานครั้งแรกกับนายฉลงแล้วก็นายเอ็ดเวิร์ดนะครับเออมาเพราะว่านายฉลงเราก็มีบทบาทในการบังคับ control ไงแต่เรามาเล่นนายเอ็ดเวิร์ดบ้างนะเพราะนายเอ็ดเวิร์ดแกก็ไปทำธุรกิจเสร็จแล้วนะก็ถูกโดยบอสเอบีเรียกมาให้มาล่าสัตว์ประหลาดนั่นเองเนาะนั่นแหละครับก็รอดูได้เลยนะครับมาไอ้เหี้ยพี่โตเหรอครับพี่โตซีริฟูอ่ะคิดว่าจะทำอะไรผมได้เหรอนั่นแหละลุงมันครับลุงประชาทันมันพี่โตคนนี้อย่าปล่อยให้เกย์ออกอาละวาดนะถ้าปล่อยไว้เนี่ยสักวันหนึ่งผู้ชายก็จะสูญพันธุ์กันหมดนะครับอีแค่กูจะได้กูจะได้ตัดไอ ของลับมึงดูดิ ถ้ากูตัดของลับมึงมันจะไปสืบพันธุ์จากคนอื่นได้หรือเปล่าถามจริง <laughs> มาอานะแกคิดว่าแกจะตัดหามฉันเหรอไม่มีทางซะหรอกมาดิแล้วทำไมอ่ะพี่โตนี่ไง กูไม่อยากเล่นมุกสิบแปดบวกหรอกเดี๋ยวแม่งก็ติดเหลืองแม่งก็โดน YouTube ลบอีกนะครับมันเป็นแค่ในเกมนะครับเอาง่ายๆเราไม่ได้ไปเหยียบใครนะครับเออมาเหี้ยมาดิพี่โตพี่โตซิลิฟูเกในตำนานเนี่ยโอ้โหไม่เห็นแล้วกูเนี่ยอนาจใจจริงใส่อย่าลืมใส่เสื้อให้เรียบร้อยนะพี่โต กูไม่อยากจะล่ามึงเลยนะมันเป็นหน้าที่ของ เอ บี ไงที่ต้องไปปราบคนอย่างมึง มึงเข้าใจที่กูพูดไหมไอพี่โตกูไม่เข้าใจที่มึงพูดหรอกเออมึงก็ถึงเวลาตายของมึงแล้วไอพี่โต เป็นไงล่ะพี่โตซิลิฟูไอเหี้ยดูดิ กูว่านะนึกถึงพี่โตก็ต้องนึกถึงช่างแอร์ในตำนานช่างแอร์ในตำนานมันเกี่ยวอะไรวะผมไม่เล็กนะครับไอ้เหี้ยมึงยังจะเล่นอีก มันใช่เวลาเล่นอะไรตอนนี้ไอ้เหี้ย มึงไปเล่นตอนท้ายไปมึงเล่นมุกอะไรไม่ไม่เห็นจะขำเหี้ยอะไรเลย <laughs> มึงอย่าเล่นเถอะเหี้ยช่างแอร์ในตำนานยังจะเล่นอีกเหรอวะโอ้โหมาดิพี่โตพี่โตซิลูโฟ คิดว่าจะเก่งครับมึงโอ้ คิดว่าจะแน่ครับโดนนายฉลงยิงไม่กี่ทีก็จะตายแล้วพี่โตมันมันกลับมาในช่วงวัน Halloween นั่นนะไอพี่โตตัวนี้ เป็นเกย์ระดับในตำนานเลยนะถือว่ามันความโหดของมันนี่ต้องยกย่องให้มันเลยนะว่ามันโหดแค่ไหนนะโหดสัตว์รัสเซียนั่นเองนะครับ กูนี่ชื่นชมนะพลังของมึงเนี่ย มามึงก็จะตายแล้วผมจะร้อยมันปิดฉากแบบเท่ๆนะครับ นี่ผมจะเอาแส้ของอินเดนาโจมาฟาดคนอย่างมึงซะหน่อยแล้วกันเพราะกูหมั่นไส้มึงมานานแล้วพี่โต เกย์คนอื่นไปทั่วต้องเจอหน่วย เอ บี สักวันหนึ่ง นี่ไงเจอแส้อินเดนาโจหน่อยอะไร เดี๋ยวพึ่งนี่ไงเอาแส้หน้าโจไปแดกเป็นไงล่ะมึงนี่ไงโดนไปซะโดน โดนไอ้พี่โตโอ้โหแม่งกูฟาดแต่นายฉลงอย่างเดียวอะไรของมึงเนี่ยนั่นแหละนายฉลงจัดการมันมันจะตายแล้วชมนี่ไงต้องทรมานก่อนตายด้วยแส้อีนาโจนะครับ แส้แม่งตีได้สิบ damage เองก็ถือว่าน้อยอยู่นะ รู้แล้วแป๊บนึง นี่ไงนั่นแหละมันจะตายแล้วอีกนิดเดียว มาไอ้เฮียพี่โต มามึงมาดิ นี่คือวันล่าสุดท้ายของมึงแล้วมีอะไรสั่งเสียก่อนตายไหมขอให้พ่อมึงโดนเย็ดมาอามาด่าพ่อกูเหรอไม่มีทางหรอกไอ้พี่โตมาดิมาดิไอ้สัตว์มาด่าพ่อผมหรอนี่ไงตายซะมึงเรียบร้อยครับโอ้โหพี่โตแม่งด่าพ่อผมก่อนตายนะก่อนที่มันจะสั่งเสียแม่งมันด่าพ่อนายเอ็ดเวิร์ดได้ยังไงวะเนี่ยโอ้โหโอเคในที่สุดเราก็สามารถกำจัดมันได้เรียบร้อยนะครับโอเค อย่างน้อยเราก็ล้างแค้นให้กับคำพูดที่มันมาด่าเรากันแล้วกันนะครับโอเคในที่สุดพี่โตก็ได้สิ้นฤทธิ์อธิเลตของ เอ บี บี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งคลิปนี้จะไม่สนุกหน่อยต้องขออภัยกันด้วยนะครับเพราะว่าคลิปเนี้ย ผมแบบต้องทำแบบเร่งด่วนไงเพราะผมก็จะไป ไปทำอะไรนู่นนี่นั่นอีกเนาะอืมโอเคนะครับก็เราได้ทำการจัดการพี่โตเกย์หือในตำนานไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเกย์ตัวนี้จะไม่ออกอาละวาดในวัน Halloween อีกก็แล้วกันนะครับพี่โตนี่มันเคยอยู่ในโปรเจกต์เก่านะครับ ก็คือเราเคยล่าไปแล้วล่ะนะครับแต่ตอนนี้มันกลับมาใหม่ไงพี่โตอ่ะ โห ไม่อยากจะเชื่อจริงๆนะว่าแม่งจะโหดแค่ไหนอ่ะ คิดดูเอาดิโหดเกินไอพี่โตเนี่ย อืม มา ผมจะได้กลับ ไอ้นี่ละ โอเคครับเดี๋ยวเราจะ พักไว้แค่นี้นะเพราะคลิปนี้เป็นคลิปเร่งด่วนนะครับกับการล่าครั้งนี้นะถ้าคลิปนี้สนุกหรือไม่สนุกก็ต้องขอไปกันด้วยเนาะ อืมผมไปละแค่นี้แหละครับสวัสดีครับผม